เหยียบ สเก็ตเหยียบ เต็มที่ นี่ก็เต็มที่กัน นี่
ใต้เลย
เป็นใต้ใช่ไหม โอ้ โหดแฮง ฮอดแล้ว นี่ก็วัดบ้านนาโพ ความยิ่งใหญ่อลังการ ความงาม แม่นแต่แมงบักเขี้ยมา ไม่ได้เรื่องอะไรเลย บ้านก็มีแต่หลังใหญ่ๆ แต่ซ้ำนี่แหละ บ้านเฮาก็บ้านนอก นี่หลังนี่ก็เฮ็ดไว้ 20 ไป 30-40 ล้านบาทยังบ่ได้อยู่นี่นะ เออ ตาย เบียร์อยู่นี่เห็นป่ะนี่ เรื่องเบียร์ไว้เนี่ย
เละ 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 สิเป่ากอง
ขึ้นบ่ฮอดจักเทื่อ
อุกแล้วบาดเสี่ยว สมมุติกับไผขี่นี่จักสิว่าสิลุกอยู่เนาะ
บ่ลุกเจ้ย
ลองเบิ่ง อย่านะ อย่าม่วนนะ สูบยาใส่กองเฟืองนี่ หากระบดล้างที่สองนี่
แฟนนอกใจได้ กับไผบ่ติด
ว้าย เฮีย เฮีย thank you เฮีย thank you โอ้ เบียร์แซ่บเพื่อนแซ่บ
อย่า มันลุกนี่เสียดว่าได
มันต้องสิลุกคนแรก ดังคนแรก มันสิลุกคนแรก
หมดเลยเนาะ ใส่น้ำแข็งนะก้อนนึง ให้มือกล้อง
รอบสุด